สำหรับใครนะคะที่ F ของเก่งๆ ชอบซื้อของออนไลน์ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะสั่งมีคนแนะนำว่า เวลาที่เราสั่งของจากแอปที่เราชอบนะ ให้เราโหลดแอปกลางแอปนี้ไว้ก่อน เพราะว่าทุกครั้งที่เราสั่งเนี่ยเราจะได้เงินคืนด้วยนะจ๊ะ คือมันเลิศมากเราก็เลยลองใช้ดูว่ามันจะได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้เป็นเงินคืนจริงหรือเปล่า
และนี่ก็คือเงินคืนที่เราบอกนะคะ เงินคืนมาจะมาในรูปของคะแนน 100 คะแนนเท่ากับ 1 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้ที่เราซื้อไปของ L'Oreal ทั้งหมด 1,800 กว่าบาทเนี่ยเราได้มาทั้งหมด 5,554 คะแนน ก็คิดเป็นเงินคืนประมาณ 55 บาท 54 สตางค์นะคะ แบบนี้เราถือว่าคุ้มมากๆ นอกจากจะได้ราคาโปรโมชั่นแล้วยังได้เงินคืนด้วย เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะคะว่าแบบนี้โอเคไหมถ้าเกิดชอบอยากได้เงินคืนแบบนี้ก็สามารถที่จะทักมาสอบถามก็ได้นะคะ ว่าต้องใช้ลิงก์อะไรแล้วแอปอะไรค่ะ ยินดีแบ่งปันนะคะ
มาชมกันดีกว่าว่าครั้งนี้เรา F อะไรมา บอกเลยว่ามีขนส่งมาส่งทุกวัน ใครชอบ F ของออนไลน์เนี่ยดูเลยนะจ๊ะ อันนี้ eye cream อันนี้เป็นของแถมนะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเซรั่ม อันนี้ก็จะเป็น day cream eye cream และอันนี้ก็คือของแถมทั้งหมดเลย อันนี้คือของแถมทั้งหมดเลยนะของแถม อันนี้อะไรอ่ะ นี่กระจก เป็นกระจกที่แบบมันมีไฟด้วยอ่ะ มันน่าจะมีไฟนะ เพราะว่ามีสาย USB ด้วย โอ้โหโอเคอ่ะไปประกอบดู เราก็ถือว่าเซตเนี้ยมันก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ และนี่ก็คือของแถมทั้งหมดอีก 34 ชิ้นคือแบบคุ้มมากรวมถึงกระจกตัวนี้ด้วยคือกระจกตัวนี้ชอบมาก โอเคสำหรับใครนะคะที่ชอบช็อปออนไลน์นะอย่าลืมนะคะไปโหลดแอปนี้มาเลย แล้วทุกครั้งที่เรามีการสั่งซื้อสินค้าเราจะได้เงินคืน รวมไปถึงการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนด้วยนะ ค่าบัตรเครดิตสารพัดเลยอ่ะ มันได้เงินคืนทั้งหมดเลยอ่ะ คือเราว่ามันเจ๋งแล้วมันก็คุ้มมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ต้องมีแอปนี้ติดมือถือเลยค่ะ